เอ้ยลิเวอร์พูลมัน
พี่จ๋าจ๋าบอก
มีคนติดโควิดด้วยเหรอ ลิเวอร์พูลไปกับโควิดละคืออะไร พี่จ๋าบอกว่าทำไม3คนนั้นรู้สึกเหมือนคุณรักแวบหนึ่ง <laughs> เอามา
เหมือนตรงไหนคะ
น้องส้มนะฮะน้องส้มนะ Super Storm Girl CEO สีเหลืองนะครับเป็นเกาหลีนะฮะกระเถิบไม้หนึ่งสีชมพูครับหมูฟิล์มของเราครับ Super Storm Girl เหมือนกันครับเป็นอเมริกาครับด้านบนสีน้ำเงินตรงนี้ครับ Super Storm Girl น้องฟีน่าครับ เป็น
นะ
อิรักครับ
อย่าลืม
ลืมพี่
ว่า พี่ว่าแล้วฟีน่าลืมแน่ๆเลย
ไม่ทันแล้ว
แล้วดูครับ แล้วดูครับ คุณหมูหย่องครับมาแล้วครับ เจอก่อนกัดก่อนไม่รอแล้วนะเสียหมาเรียบร้อยครับน้องส้ม ได้ไงต่อครับ ฟีน่าน่าจะเสียหมาเหมือนกันครับอย่าหยุดวิ่งหยุดแล้วโดนอุ้ยได้คืน แล้วทันไหม engineer กำลังจะวิ่งเข้าไปแล้วยังไงแล้ว
โอ้
โอ้ทันครับ ทันครับหมาหายเข้าไปในฐานเลยครับโอ้ไปอยู่ในฐานเลยออกมาไม่ได้เลยครับ
เข้าไป
อย่างนี้มาดูหาย
บนร่มเลย
หมาหายเข้าไปในพลล่มเลยนะ
อยู่กลางเลยครับ
อุ้ย อุ้ยแล้วหมาเร็วมากครับมานี่ดูครับ engineer จะไปยึดน้ำมันนี่ไม่ให้ยึดครับโอ้โห สามสาวครับ เดี๋ยวดูครับ จะไหวหรือเปล่า พี่หมูหยองของเรา ต้องบอกว่า ผู้หญิงพวกนี้นี่มันเล่นไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะ <laughs> มันเล่นเก่งกว่าแอดอีกนะครับ โอ้โหดเกินครับ แล้วจะมาลุมเขา3-1อีกดูดิ เดี๋ยวต้องดูครับเกมนี้จะต้านทานไว้ได้กี่นาทีครับนี่เป็น mission เลยนะครับ ใครที่อยากลองฝีมือมาลองได้ครับ 3-1 ครับคุณจะต้านทานได้กี่นาทีครับ
เราเกตเทียมาแล้วพี่
เห็นเร็วครับสายตาดีครับน้องส้ม ใช้ได้เลย
น้องฟีน่าพี่
น้องฟีน่าโอ้เสียงคล้ายกันเหลือเกิน วันนี้ส้มยังไม่ร้องเพลงให้ฟังเลยนะส้มนะ
อ๋อใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้เออยังนี่หว่า ลืม
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเครื่องบิน เครื่องบิน มาเคลียร์ IFV ก่อนครับโอ้ร้ายจริงๆครับ น้องส้ม ได้อาจารย์ดีครับ แล้วโอ้โหลงเข้ามาหลังฐานเลยครับชุดนี้ โอ้รับรองครับไม่ได้บุกแน่ครับ เจอบุกอย่างเดียวก็ปวดแล้วครับหัวหมุนแน่เดี๋ยวดู นั่นแหละครับมาครับน้องฟิล์ม ทำลายปั๊มน้ำมันก่อนเลย1ปั๊มครับปตท. แล้ว น้องส้มพยายามจะเคลียร์
พี่น่าระวังนะ
IFV ครับ มีเตือนเพื่อนครับ
อะไรนะพี่
ระวังไปบนละ
มีเตือนเพื่อนแล้ววิ่งสวนกันตรงนี้ครับสวนกันตรงนี้เห็นครับปีหน้าบอกเดี๋ยวรถกลับด่วน <laughs> แล้วยังไง
อ้า
แล้วยังไง แล้วยังไงครับดูครับแล้วยังไงครับวิ่งสวนมาตรงนี้ IFV
เอนจิเนียร์เยอะแยะเนี่ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
IFV แล้วยังไงต่อ IFV จะเข้าสีเหลืองเอ้าฐานปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้ ยังไงเรียบร้อยครับเครื่องบินเป็นของเบิร์นเป็นของเขาเลยหรือเปล่า
พี่ส้มโดนเหรอ
โดนครับโดนครับแล้วฐานคนโดนด้วยครับ
ใช่ใช่ พี่ส้มยึดกลับได้ไหม
ดูครับตรงนี้ ดูครับตรงนี้โอ้แล้วสร้างฐานคนตรงนี้เลยครับแล้วจะยึดคืน
เออ
ได้หรือเปล่ายังไง
อะไรเนี่ย
โอ้แบ็กอีเกิลว่าไงแบ็กอีเกิลแล้วเอา cannon ลงครับโอ้ย เอา cannon ลงแล้วจะยึด
แกนนั่นอีกแล้วเหรอ พี่ส้ม
อยู่ไม่ได้แล้ว
ดู
ย้ายบ้านก่อนเร็วแต่มันจะโดนนะเอา
เออ
Rocketeer ไปช่วยหน่อยเร็ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
Rocketeer เร็วยิง ก่อนที่บ้านจะบึ้ม
เดี๋ยว
มาครับ Rocketeer น้องฟิล์มมาช่วยครับได้ครับ น่าจะหมดครับชุดนี้ หมดครับถอยร่นลงไป1 step ครับ ดูครับ
อืม
Rocketeer ชุดใหญ่ก็หายไปแล้วครับทางด้านน้องส้มครับเจอพี่หมูหยองใช้ IFV ไปจังหวะชุลมุนชุลเกครับ เรียบร้อยเลย ต้านทานมาได้อยู่5นาที ฐานยังดีอยู่ด้วยครับไม่ธรรมดาจริงครับ พี่หมูหยองครับ
สุดยอดมาก
ฟอร์มจัดแบบนี้ต้องมาให้สาวๆลุมซะหน่อย ดูดูดู เผลอไม่ได้ครับบอกเลย ค่อยเก็บคนครับค่อยเก็บคน โอ้โหแนวต้านตรงนี้มันแข็งแกร่งยิ่งนักครับ ปล่อยเวลาผ่านไปนี่จะยิ่งเสียเปรียบนะ พี่หมูหยองนะครับ กลายจะเป็นหมูบดก็ได้นะเดี๋ยวดูครับ โอ้แล้วรถแร่จอดนิ่งอยู่3คันครับ แกไม่เห็นหรือเปล่าครับนั่น เงินแกสะดุดเลยฮะ รถแร่แกจอดอยู่ครับโอ้ย ยังไงครับเนี่ย มัวแต่ไปทำอย่างอื่นอยู่ครับแก เนี่ยครับรถแร่จอดอยู่ครับ3คันครับ แล้วน้องฟิล์มครับ ส่งพลล่มลงมา เผลอหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ นั่นแหละครับมัวแต่บังคับ IFV อยู่ครับหลังบ้านไปแล้วพี่ หลังบ้านพี่ไปแล้วครับผม โอ้มาแล้วครับ Rocketeer ช่วยได้ ลงมากระตุ้นทำให้เขาบังคับรถแร่อีก3คันที่เหลือครับคราวนี้เงินขึ้นกระจายเลยครับโอ้โห ไม่แน่แล้วเกมนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ late game ขึ้นมาเนี่ยเราเปิด super weapon นะอย่าลืมนะครับ ฟ้าผงฟ้าผ่ามาลงสัก3รอบนี่ก็ ยับเยินเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องดูครับ คุณพานุพงศ์บอกว่า 3-2 ครับ อีกคนเล่นแต่ฐานคนพอนี่ก็เป็นไปได้นะนี่เป็นไปได้ครับ อุ้ยโดนยิงฟรีครับ ไม่เห็นด้วยครับ หมดแน่ครับชุดนี้ งานงอกขยับขยับ ได้ไปหลายคันอยู่ ได้ไปหลายคันอยู่ โอ้เกมนี้ไม่ง่ายนะครับดูแล้ว น่าจะลำบากครับ นี่ครับ
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
พลาดเฉย
อยู่ดีๆก็ร้อง
เฮ้ยฟีน่าโดนอะไร
พี่หนูโดน ไอ้นี่ engineer เข้า
เสียงล้อมันแปลกๆ
หนูพลาดแล้ว
โอ้พี่แล้วใจหายแวบเลยเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงล้อแปลกๆแล้วผมว่านะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ใจหายแวบเลยเมื่อกี้นี้อยู่ดีก็ร้องขึ้นมานะ
อะไร
ตกใจหมดเลยพี่
ผมนี่งงเลย
ดูครับจะมาเคลียร์ฐานรถถังคืนครับ
โอ้ยน้องเล่นหนูแล้ว แล้วช่วยหน่อยแล้วกิเตีย
เอาแล้วก็เทียร์มากองมาเริ่มเลยครับตรงนี้ครับ โอ้ยต้องเนี่ยแหละครับโป๊ป้ามาหรือยัง โป๊ป้ามาแล้ว
ไหนวะ
โอ้ใส่แล้วเขินเทศเลยครับ แล้วยังไงต่อ ขึ้นไปยิงฐานรถถังคืนไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้จริงด้วยครับนั่นแหละครับ โผล่เข้าไป โผล่ปลามาซ้อน ได้คืนได้คืน โอ้ย cannon มา cannon มาว่ายังไง ไม่เอาครับไม่เอาครับหนีครับหนีครับ เอาเฮ้ยใครหลุด
ค้างว่ะ
ฟีน่า
เอาปีหน้าบิน
งานเข้าแล้วฟีน่าเอ้ยน้อง แบบนี้จะไหวไหมเนี่ยเหลือ 2-1 ด้วย
ปีหน้าโดนตัดเน็ตป่ะ
คุณตู่มาแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเพิ่งไป
หนูหลุดเลยเหรอ
สั่งเคอร์ฟิวเรียบร้อยครับฟีน่าครับ
หน้าโดนตัดเน็ตอ๋อ
โดนเคอร์ฟิวไปแล้วครับเรียบร้อยดูแล้ว
อย่านะพีน่า
อ้าว มันไม่ได้
อย่าไปนะ
รอ
เรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย
อ้าว
bye bye ครับแบบนี้ครับ กล่าวคำอำลาทันที
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยเลยครับแบบนี้
โอ้ยบ้านแหก
แล้วน้องส้มว่าไงเรียบร้อยครับมีโอกาสครับ คุณหมูหยองมีโอกาสจะตบสามสาวลงไปได้ครับเนื่องจากน้องฟีน่าหลุดไปด้วยครับชุดนี้ โอ้โห แล้วเงินของทางด้านของคุณหมูหยองนี่
โห จะกินหมูหยอง
ใช้ได้อย่างดีครับ นี่ครับ
แหกไปแล้วอ่ะ
ส่ง Rocketeer เข้ามาครับ
พี่ส้มสู้ๆนะ
โอ้ย
น้องฟิล์มนี่เงินเยอะมาก
หนึ่งหนึ่งนี่ไง
แล้วยังไง Lightning Storm น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ยเสียหายหนักชุดนี้ Lightning Storm ครับโอ้อย่างแรงครับ
มองไม่เห็นแมปแล้วว่า
แล้วโอ้โหแล้วมากองใหญ่เลยครับชุดนี้พลังงานไม่มีโอ้อาจจะแพ้ได้โอ้แต่เขายังมี IFV อยู่พอสมควร ยังมี IFV อยู่พอสมควรครับ น้องฟิล์มพยายามจะอัดให้ MCV พังครับ ยังไงต่อ ไม่น่าจะไหวครับดู โอ้น้อง ส้มพยายามที่จะเอารถ IFV มาช่วยยิงครับ มันไม่ไหวครับ
เข้าไม่ถึง อ่ะ
น้องฟิล์ม warp มาหลังฐาน แล้วยังไงต่อโดน IFV มาลุย เอากริซซี่มาก็สู้ IFV ไม่ได้กริซซี่พังหมด เรียบร้อยแน่แบบนี้ดูแล้ว ไม่น่าจะเหลือ
พี่หมูหยองยังมีอีกฐานหนึ่งนะ
อยู่ด้านบนครับ
ด้านบนด้านบนอ่ะ หมูหยองเล่น ฝรั่งเศสมันโหดไป
เฮ้ย 3-1 เฮ้ยอย่า อดควร ไม่เอา
เห็นหนูหลุด้ด้วยอ่ะโอ
โอ อด้ควรอดควรเดี๋ยววันหลังให้แก้มือใหม่เดี๋ยววันหลังให้แก้มือใหม่
โอ้ย
อย่าอดครวญอย่าอดครวญ <laughs> มาครับเกมนี้ดูแล้วไม่น่ารอดครับสองสาวที่เหลือครับน้องฟิล์มน้องส้ม
เอาไงดีวะ
ฟิล์มเล่น ส้มเล่นซูเปอร์บ้างได้ไหมพี่ส้ม
2-1
แหกไปแล้วอ่ะ
พี่จ๊ะ
ฟิล์มแบ่งบ้าน
ได้แล้วอ่ะ
จ๋า
ให้ส้มหน่อย
พี่จ๊ะจ๋าบอกว่าไม่จ้างหมอผีก็แบบนี้แหละปีหน้านะท่านขุนไปจ้างมือฉมังมาเลยทำให้แค่กระตุกอ๋อ นี่เขาแช่งไว้ให้เน็ตหลุดนะ พี่จ๊ะจ๋าก็แช่งไว้
พี่จ๋าเขาแช่งเก่งค่ะ
<laughs> เออแช่งเก่งแช่งเก่ง
หนูก็ไม่ได้ทำอะไรพี่จ๋านะคะเนี่ย
อาทิตย์บ้านได้เฉยเลยโอ้
เงียบๆไว้
พี่กีดบ้าน คุณหมูหยองไปแล้วหลังนึง
เอ้าเฮ้ย ยังไงวะน่ะ โอ
เออ้
จะเอาบ้านคืนเฉย ได้หรือเปล่า
ไปเหรอ
ได้หรือเปล่า
ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ต้องขาย
กลางแล้วขาย กลางแล้วขายเฉยเออดูเขาทำครับ แล้วไงต่อ มาป้องกันตรงนี้ได้อยู่ยังได้อยู่
ฟิล์มแบ่งบ้านให้หน่อยน่ะ
แบ่งบ้านให้หน่อย <laughs> เอาละสิโอ้ยเดี๋ยวชนะแล้วแหละพี่ดูแล้วอีก4 วินาทีคอยดูดิ ชนะแล้วชนะแล้ว ฝาผ่าแล้วเดี๋ยววาร์ปลงเลย ฝาผ่า นั่นแหละเห็นไหมล่ะ เขาทาสี TOA ได้ทัน วาร์ปลงไหม ต้องลงหลังฐานวะ น่าจะพอสู้ได้ เฮ้ยไปลงไหนอะ อ๋ออยู่ข้างบนตรงนู้น
โอ๊ยโอ๊ย
ผมว่าไม่คุ้มนั่นน่ะ
อ๋อ นึกว่าจะลงตรง Battle Lab
หาคือมองไม่เห็น
พลาด
ต้อง
เป็นผม
ลงซ่อมรถน่ะจะได้สร้าง MCV ไม่ได้
เป็นผมจะลง MCV
ต้องเมื่อกี้ต้องลงตรงไหนลง MCV เหรอลง Battle Lab ข้างหลังนี่
ถ้าเป็นผมโดมผมลง MCV บ้านข้างบนยิงดีกว่านะ เป็นผม
อ๋อเหรอ
ผมเพราะว่าเขาเหลือ
เก็บ
MCV ขั้นเดียวแล้วเขาไม่มีตัวสร้างรถแล้วรถ
อ๋อ
MCV แล้ว ได้เลย
อัด MCV เลยใช่ไหม
ใช่
ฟิล์มสู้ๆนะฟิล์ม
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดู
แต่ผมวาร์ปลงกลางนี่แล้วก็ยิงเดี๋ยวนั้นก็จะได้สักสาม
เฮ้ย Battle Fortress 2คันก็ชนะแล้วนี่ส้มยังไม่ไปอีกอะ
อัน
ส้มเวเตอร์สตอมพี่ส้มเวเตอร์สตอม
เอ้ยจริงเหรอหนู มืดไปหมดเลย
อ้อมไปอ้อมไปอย่าไปตรงๆ ไปตรงๆสู้ไม่ได้มีแคนนอน เอาเฮ้ยโดนว่ะฐานโดนบ้านแหก ไปแล้วบ้านแหก
อย่า
บ้านแหกบ้านแหก
โอ๊
เมื่อคุณพานุพงศ์บอกว่าริเวอร์2-2ค่ะพี่กิต
บ้านแหก ฮะ ริเวอร์ 2-2
เมื่อกี้บอก2-1อยู่เลย
งานเข้าเลยครับ
ไวเกิน
ใช้กองหลังริเวอร์ไว้ด้วยนะโอ้ตายแล้ว คะแนนไม่ดีแน่เลย week นี้ เราดูครับ
โดนแน่เลยอ่ะ
เราดูครับโอ้ยแหกหมด แหกหมด
อะไรเนี่ย
ส้มส้มคนคนคน
ทำไม
ผลล่มผลล่มผลล่ม ผลล่มผลล่มผลล่ม วางไว้ไหนเมื่อกี้นี้
ไม่มาเลยอยู่ไหน
มาแล้ว
อ๋อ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  เออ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 
จัดหน่อยจัดหน่อยเอ้ย เสียหายบอกได้เลย เสียหาย
มองไม่เห็น
เสียหายบอกเลยขยับขึ้นไปอีกนิดนึง เสียหายขยับขึ้นไปอีกนิดนึง จัด
ผมเนี่ยเวลาออกจากเกมแล้วใช่ไหม
มาเร็ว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  โอ้เราก็เทียมมา
คุณประวิตรบอกว่าแอดไม่เป็นกลางครับ
เอ้ยเป็นกลางครับเป็นกลาง
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
ทันเหรอคะพี่กิต คุณดิจิตอลบอกว่าไม่ใช่3
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
รุม 1แล้วแอดมินแอบเชียร์สาว
เอ้ยเห็นน้องเขากำลังพลาดท่าเสียทีเออโอ้ยแต่ไม่น่าจะไหวหรอกเนี่ยดูดิคุณหมูหยองมาเป็นกองทัพเลยเนี่ย
ใช่
คริสซี่ของส้ม3คันนี่ไงไม่ไปอ่ะฐานด้านบนเขาไม่มีอะไรป้องกัน
มองไม่เห็นแมปอ่ะพี่
สุ่มๆไปเลยดีจอดไว้เฉยๆ
รถ
ขึ้น
ๆคุณ
แรกมี
ไปบน
พานุพงศ์บอกว่า3-2ริเวอร์นำ
ก็ใช้ดิ
เฮ้ย จริงเหรอ
สกอร์มันไวจัง
เออมันไปเร็วจังวะ อุ้ยเจอชุดนี้น่าจะไม่ไหวเราก็เทียครอบได้ สู้ได้สู้ได้ ทำได้ดีน้องฟิล์ม
คุณโรนีบอกว่านี่มัน5 รุม 1ชัด
<laughs> คุณหมูหยองเขาเก่ง
ๆใช่พี่หมูหยองเก่งหนูหลุดไปด้วยเนี่ย
ใช่
มากโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสว่ะเฮ้ยเอาดิเออนิดเดียวเออ ทันไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทันไหมเออ
ส้มสู้ๆฟิล์มสู้ๆ
เออ
เจียวมาแล้ว
ทันไหมเออได้อยู่ได้อยู่ เอาเว้ย เอาเว้ย ส้มเหลืออะไรเนี่ยไม่เหลืออะไรนะ <laughs> โอ้ยแล้วเขาป้องกันบ้านเสร็จชุดนี้ครับ
ฟิล์มสาวเดี่ยวแล้ว
GG ครับ GG น้องฟิล์มต้องวาร์ปลงน้ำครับ
อะไร นี่
ไม่น่าจะไหวครับปีซึมมาชุดนี้
อืม
โอ้แล้วคุณหมูหยองครับ มาเคี้ยวสามสาวครับเรียบร้อยชุดนี้ ดูแล้วเอาวาร์ปลงน้ำหรือเปล่า
ต้องมีนัดแก้มือนะคะเนี่ย
วาร์ปลงน้ำ วาร์ปลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็ไม่น่าจะทันนะ
โห
IFV เขา3บั้งอ่ะยิงแรงมาก IFV 3บั้ง
พี่ตู่บอกว่า 1 รุม
เรียบร้อย
3ค่ะ
1 รุม 3 <laughs> นี่จะช่วยยังไงละ
ใช่ค่ะ
เก่งจริงๆเลยนะฮะคุณหมูหยองเนี่ยนะ น้องฟีน่าหลุดเฉยๆหรอกนะฟีน่านะ
หนูขอรอบหน้าค่ะต้องแก้มือค่ะ
รอบหน้ารอบหน้าแก้มือแก้มือ โอ้มาดีมาดี เกมนี้ครับ
นี่ยังดีแล้วคุณมูหยองก็เล่นพันธมิตรแต่เขาเล่น yuri นี่ฮานะ
<laughs>
อย่าหนูไม่ให้เล่น
ทำไมเขาเล่น yuri เก่งอ่ะ
ยกทั้งวันทั้งคืนอะผมว่าจริงยกทั้งวันทั้งคืนอะ
อ๋อยกสายยกใช่ไหมสายยก
ยกกันทั้งคืนนะ
เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ก็ late game yuri โหดมากนะครับถ้า
เหยียบซะ เลย
late ได้เก่งมาก
โอ้ยสามว่างละ
เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยสามสาว
เหลืออะไรเนี่ย โอ้ยยอมค่ะ โหดจัด
<laughs> โอ้ยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับ เอา19 นาที 22 วินาทีนะฮะ คุณมูหยองกาแล็กซี่แก๊งนะครับตัวละครใหม่ครับเก่งจริงๆนะต้องยอมรับนะเอาปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย เก่งจริงๆเก่งจริงๆนะเดี๋ยววันหลังจะขอแก้มือนะเดี๋ยววันหลังสาวๆจะขอแก้มือนะครับ
ค่ะ
610,000 คะแนนนะน้องฟิล์ม 100,000 คะแนนน้องส้ม 54,000 คะแนนแล้วก็น้องฟีน่า 15,000 คะแนนครับ โอ้เรียบร้อยเลย